อีกหนึ่งเรื่องครับที่เมื่อกี้เกริ่นบอกไปตอนต้นรายการแล้วนะฮะครม.ก็รับทราบครับและอนุมัตินะฮะเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอเรื่องของการจัดตั้งคณะกรรมการโดยการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกนะฮะจังหวัดนครราชสีมาในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกนะฮะให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครับซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะฮะก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับความเห็นจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยไปพิจารณาแล้วก็ดำเนินการให้เสร็จทันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยครับ
เอ๊ะคุณผู้ชมถามว่าเอ๊ะปีนี้มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเองอีกตั้งหลายปีนะพี่บอลทำไมเราถึงเตรียมความพร้อมกันนานขนาดนี้
หกเจ็ด อืม เตรียม งานใหญ่ฮะต้องบอกว่างานนี้เป็นงานใหญ่มากแล้วทั่วโลกเนี่ยจะมาร่วมงานนี้ด้วยโดยนะฮะการจัดเตรียมงานมหกรรมพืชสวนโลก
อ๋อ ค่ะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
อืม
เนี่ยพร้อมกันมีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนและก็งบประมาณด้วยนะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยโฆษกนะฮะท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณกายนิกาอุ่นจิตเนี่ยได้มีการแถลงเรื่องราวของการประชุมครม.ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ท่านได้มีการแถลงในครม.สัญจรในครั้งที่ผ่านมานะคะว่าครม.เนี่ยรับทราบผลการยื่นประมูลสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมาในปี
อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็อีกประมาณ
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดห้าปีอ่าที่จะเกิดขึ้นครับ
ห้าปี ห้าปีนะ และโครงการจัดมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดนครราชสีมาตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเสนอโดยทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักเลยนะ
อืม
ในการประสานหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องดำเนินงานเตรียมการจัดการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเป็นศูนย์กลางเลย
ใช่เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็เตรียมรับนักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานจากทั่วโลกด้วยก็มีการเตรียมตั้งคณะหนึ่งเลยนะคณะอำนวยการคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีการจัดทำแผนงานและงบประมาณดำเนินการนะฮะให้พร้อมกับการจัดงานที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีการสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศมีสำนักงานอัยการสูงสุดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็พิจารณาเรื่องราวของรายละเอียดเอกสารที่สำคัญให้มีความรอบคอบให้มีความรัดกุมด้วยและก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศนะฮะโดยการดำเนินงานดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นงานระดับภูมิภาคที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศที่จะเดินทางมาร่วมงานมหกรรมพืชสวนโลกนะฮะที่จะเกิดขึ้นในปี
ค่ะ อื ม ค่ะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ
ซึ่งงานนี้เนี่ยแหละค่ะจะออกสู่สายตาชาวโลกนะคะหรือว่าทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะให้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยนะคะว่าจุดเด่นของประเทศไทยมีอะไรบ้างไฮไลท์ของประเทศไทยอะไรบ้างจุดที่แข็งแกร่งของมีอะไรบ้างซึ่งการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้
อืม
เอ่อครม.
ครับ
ซึ่งนำโดยท่านนายกเนี่ยก็
วางแผน
ตั้งตั้งเป้าตั้งเป้าหมายไว้เลยว่างานนี้ต้องออกมาเนี่ย
อ่า
perfect นะ
ใช่สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการต่างๆเรื่องของการจัดทำแผนเรื่องของงบประมาณต่างๆเราในฐานะที่เป็นเจ้าภาพด้วยก็ต้องต้อนรับแขกที่จะมาเยี่ยมมาเยือนประเทศไทยในงานสำคัญมหกรรมพืชสวนโลก
เออ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
ค่ะ
ที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะ
อ่า